Good morning, children. Good morning. From 1 to 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Very good. One more time. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ที่ผู้สูงอายุได้เข้ามาทำกิจกรรมให้กับเด็กสำหรับ คือมันเป็นนวัตกรรมแล้วนะคะตอนนี้สำหรับ ผู้สูงอายุที่เข้ามาท กิจกรรมมีทั้งหมด7ฐานด้วยกันนะคะก็ฐานที่1ก็มีการเล่านิทานคือในแต่ละฐานเนี่ยค่ะมีผู้สูงอายุที่มีความรู้เช่นคุณครูที่ ปลดเกษียณแล้วก็ได้เข้ามาทำกิจกรรมเหล่านี้ให้กับเด็กซึ่งจะเกิดประโยชน์สูงสุดกับเด็ก
ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราได้จัดนวัตกรรมผู้สูงวัยใส่ใจลูกหลานมี7ฐานการเรียนรู้นะคะสำหรับตัวดิฉันเองก็รับผิดชอบในฐานหนังตะลุงค่ะแล้วก็ในฐานหนังตะลุงก็จะมี ผู้สูงอายุประมาณ 3-4 ท่านมาขับบทหนังแล้วก็เล่นดนตรีสดด้วยนะคะในฐานนี้เด็กๆจะชอบมากเพราะว่าจะมีการขับบทหนังร้องหนังแล้วก็เด็กๆจะได้จับหนังตะลุงมีการเชิดหนังแล้วก็มีตัวหนังตะลุงหลายๆตัวที่เด็กๆในชุมชนในท้องถิ่นรู้จักแล้วก็ไม่รู้จักทางชมรมก็จะแนะนำให้อย่างเช่นตัวเด่นๆก็คือฤาษี ยักษ์พระเอกนางเอกไอ้เท่งไอ้หนูนุ้ยนะคะแล้วก็ฐานนี้ก็จะเป็นฐานที่เด็กๆจะชอบในการผ่อนคลายมีภาษาท้องถิ่นก็คือภาษาใต้และก็ภาษาสากลก็คือภาษากลางสำหรับฐานนี้เด็กๆจะสนุกสนานร่าเริงแจ่มใสจะมีการซักถามแล้วก็ได้พูดตามได้ชักหนังตะลุงค่ะซึ่งเป็นฐานอีกฐานหนึ่งซึ่งให้ความสำคัญแล้วก็มีประโยชน์กับเด็กๆของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรา
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลเขาชัยสนนะคะ วันนี้ก็มีกิจกรรมผู้สูงวัยใส่ใจลูกหลานค่ะ เข้ามาจัดกิจกรรมให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรา ซึ่งวันนี้เป็นที่น่าภาคภูมิใจมากนะคะ ก็มีผู้สูงอายุหลาย ๆ ท่านด้วยกันนะคะ ที่มีความรู้ความสามารถทางด้านการจัดกิจกรรม ซึ่งวันนี้หน่วยที่จัดกิจกรรมในวันนี้ก็คือหน่วยข้าวมหัศจรรย์นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็ได้มีอาหารนะคะ ทั้งอาหารคาวและก็อาหารหวานด้วยกันนะคะ อาหารที่จัดในวันนี้ก็คือข้าวยำค่ะ และก็ขนมหวานก็คือเป็นขนมถุงกินดังนะคะ ส่วนข้าวยำเนี่ยเป็นข้าวนะคะที่นำมาใช้ในวันนี้ก็คือข้าวสังหยดค่ะ ข้าวสังหยดเนี่ยเป็นข้าวที่ มีชื่อเสียงมากของจังหวัดพัทลุงนะคะ ก็ได้นำข้าวตรงนี้ค่ะ เข้ามาทำเป็นข้าวยำ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะใช้ข้าวโดยทั่วไปค่ะ แต่วันนี้ก็ได้นำข้าวชนิดนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นไฮไลท์ของงานนะคะ แล้วก็ได้มีการนำผักต่างๆนะคะ อย่างเช่น ผักที่มีในท้องถิ่นของเรานะคะ อย่างเช่นดอกดาหลาเนี่ยค่ะ เด็กบางคนอาจจะไม่รู้จักนะคะ ว่าดอกดาหลาเนี่ยสามารถรับประทานได้ แต่ครั้งนี้ค่ะ คุณครูบางท่านก็ยังไม่รู้จักนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะเราได้รู้จักดอกดาหลากันนะคะ
วันนี้นะคะก็ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก็ได้มีผู้สูงอายุนะคะเข้ามาจัดกิจกรรมให้กับเด็กๆนะคะสำหรับวันนี้ที่ได้เข้ามาร่วมก็คือฐานการเดินกะลานะคะก็เด็กก็จะได้รู้จัก กะลานะคะคือเอามาจากมะพร้าวนะคะแล้วก็มาทำเชือกแล้วให้เด็กลองเดินกันนะคะก็เด็กก็ได้ฝึกใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะแล้วก็เกิดความสนุกสนานในการเดินนะคะในทดลองเดินเด็กก็จะเดินกันอย่าง สนุกสนานมากทีนี้คุณลุงคุณตาผู้สูงอายุเนี่ยก็จะสอนวิธีการเดินกับเด็กนะคะกันนะคะส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือกิจกรรมลูกหวือลูกหวือเนี่ยก็คือทำมาจากลูกยางนะคะ จากต้นยางที่อยู่ในภูมิภาคในแถวบ้าน จังหวัดของเรานะคะคือจังหวัดพัทลุงนี่แหละค่ะก็มันจะมีช่วงฤดูที่ลูกยางมันจะแตกลงมาแล้วก็ เราก็จะไปเก็บลูกยางนั้นมานะคะแล้วก็มาเจาะแล้วก็เอามาร้อยเชือกแล้วก็ทำหมุนๆแล้วก็ดึงให้เด็กดูนะคะเด็กก็มาเล่นกับคุณลุงคุณตากันที่นี่แล้วก็เกิดความสนุกสนานในการเล่นได้ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะในการเล่นค่ะ ก็รู้สึกว่าวันนี้ก็ภาคภูมิใจมากค่ะที่คุณลุงคุณตาเข้ามาทำกิจกรรมให้กับเด็กๆเด็กๆก็มีความรู้สึกชื่นชอบมากค่ะ